ท่านคอยเตือนเตือนจิตเตือนใจให้เรา ให้ดำเนินชีวิตดำรงชีวิตให้อยู่ใน ทางที่ถูกต้อง นะครับผม <coughs> ถ้าพูดไปแล้ว มีหลายเรื่องนะครับที่จะพูดต่อสำหรับเรื่องนี้นะครับผม วันนี้วันนี้ผมก็ ขอ ขอพูดในเรื่องนี้ เท่านี้ก่อนนะครับผม ในเรื่องที่เราเอาชนะกว่าจะเอาชนะเอาชีวิตของเรารอดพ้นจากสามวันมาได้นี้หนักนะครับ หนักมาก แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนคน ตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้น สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ เราจะเลือกทำ ถ้าสิ่งไหนมันถูก เราก็จะทำตาม สิ่งไหนมันผิดมันอะไรเราก็จะพยายามจะไม่ทำ เพราะว่าชีวิต ความเจ็บป่วย ทุกอย่างสอนให้เราเข้าใจชีวิตเข้าใจการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วก็ แล้วก็ชีวิตของเรานี้มันมีไม่ไม่มีอะไรที่แน่นอนมีทุกข์มี มีสุขก็มีทุกข์ นะครับผม มีได้มาก็เสียไป มียศถาบรรดาศักดิ์ก็เสื่อมได้ ตัวนี้มันสอนเราได้ดีมากครับถ้าคนที่ไม่เจอกับตัวเองจะไม่รู้นะครับผมจะไม่เข้าใจ ผมนี้เหมือนได้เรียนรู้ได้สัมผัสหมดแล้ว ก็ทุกวันนี้ก็ ประคับประคองจิตใจใช้ชีวิตตัวเองอย่างมีสติไม่ประมาทนะครับไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดไม่ต้องไป ไขว่คว้า ถึงอนาคตไม่ต้องไป นึกเสียดายกับอดีตที่เราทำมาสิ่งที่เราทำมานั้น ถึงมันจะทั้งเป็นเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเราก็ถือว่าเราได้เป็นบทเรียน สอนจิตสอนใจเรา ให้เราตั้งใจทำสิ่งที่ถูกที่ต้องที่ควรนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ อ่ะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเรื่องครั้งต่อไปผมจะมาพูดเกี่ยวกับการ บริหารร่างกายการรักษาตัวเองนะครับ การนวดรักษาตัวเองทำยังไงให้เราคลายเส้นคลายเอ็นได้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนครั้งนี้ผมก็ อยากจะฝาก พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผม ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการลุกขึ้นมา รักษาสุขภาพออกกำลังกายของเรานะครับผมให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หากสุขภาพเราร่างกายของเราไม่แข็งแรงแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ ฝากด้วยนะครับผม ออกกำลังกายวันละนิดนะครับ สุขภาพสำคัญที่สุดครับชีวิตของเรา ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาเปลี่ยนหรือทดแทนได้นอกจาก การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ให้ผมต่อสู้ ลุกขึ้นมาต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะแล้วก็ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บในครั้งนี้ สิ่งที่เรารู้อยู่ทุกคนจะรู้ตัวของตัวเองว่าทุกคนนั้น มี อะไรนะมีโรคภัยไข้เจ็บมีอะไรร่างกายของเราจะรับรู้ด้วยตัวของเราเองแล้วเราก็ต้องหาจุดนั้นให้เจอแล้วแก้ไขจุดนั้นให้ได้ชีวิตของเราก็จะผ่านทั้งปัญหาและอุปสรรคผมเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตย่อมมีทางออกเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่มีทางตันสำหรับคน สำหรับคนที่คิดจะเดินต่อไปนะครับผมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตาม ให้กับไอเจ็ดตรวจบัญชีด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ นี่นะครับ